โอเคครับ
พี่โคตรฮาเหี้ยโคตรฮาจัด
เข้าใจวะว่านะ มันมี มันมีอย่างหนึ่งคือ
บอกรวมไหนอะ
อย่า เออแต่ขอหนึ่งอย่าขึ้นไปชั้นสาม
ทำไมอะ
คือถ้าเกิดขึ้นชั้นสามมันมีโอกาสหนึ่งที่เขาเรียกว่าคุณจะโดนจับโดนจับเปลี่ยนลุคได้อะ
หรือวะ
เพราะว่าถ้าใครดูใน Facebook ที่นั่นคุณจะรู้อะ ถ้าใครถ้าถ้าใคร
หมายถึงผมที่ ยังแม่งเลยเนี่ย
คือออนไลน์ นะสี่สิบมันจะเอา เนี่ย
I didn't fish เป็นพอ อี วี จอย อ่ะ นี่คือร้านหนังสือเลยนะ
หนังสือตรงไหนอะเสื้อสำอาง อ่าจะอาจเครื่อง มันออนช่องนี้นี่เหรอกูจะออน กูคือคือคือมันเอา เออก็ เอ๊ะไอ้ ออนช่อง ออนช่องมี เธอกูตั้ง อืม นี่คือ ไม่เพิ่ม เราไม่เคยเดินแบบนี้แต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นร้านนั่นไม่ใช่ Coffee World หายไปแล้วเหรอแล้วยังอยู่วะ ไม่ยังอยู่ ที่แค่เดินเถอะ ไอ้ เอออะไรวะ อะไร Announcement The heck ต้องขึ้นไป โอ เค แต่ว่าฉันต้องมาป่วนห้างเทอร์มินอลนี้ละ จบจบไปครับตอนนี้เรา next อันนี้คือรออะไรเลยครับ
รอกัน
รอกัน ตอนนี้กันไปไหนครับ
กันเข้าน้ำ
ครับ นะ อันนี้คือไม่ใช่ถ่ายอะไรที่ถ่ายข้างล่างคือที่ว่าเราไปถ่ายข้างล่างนั่นคือเก็บ insert ไม่ใช่อะไร
เออกันมา
ถ่ายเก็บ insert ถ่ายทำไม มาแล้ว ครับมาแล้วครับ ต่อครับ
เออมึงมาได้ไงเนี่ย
ฮะไม่รู้ไอไอข้างล่างเมื่อกี้คือถ่ายเก็บ insert เฉยๆ จะซื้ออะไรกลับไหม Krispy Kreme เอาแล้วลง เพื่อ
มั่วเลย
เพื่อ
แล้วมันอยู่ไหน
ฮะ
เออกูจำได้ว่ามีมันกัดขายขายตรงเนี้ย
อันนี้ขึ้นศูนย์อาหาร เพื่อ
กันไม่ครับ ขึ้นเขา พี่กินไหมขึ้นเขาไหม
อะไรโอ้ วนไปเรื่อยแหละ นี่ครับมา ถ่ายขึ้นอินเสิร์ตอะไรนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้
พอเราเกิดมาไม่ใช่ว่าจะมีพรสวรรค์ให้ทุกคน คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ค่ะพรแสวงจึงเปิดโอกาสให้ทุกคนไปสู่ความสำเร็จค่ะ และประเด็นสุดท้ายค่ะทุกท่านคะพรแสวงคือสิ่งที่ยั่งยืนและยืดหยุ่นพรแสวงคือความเสียสละที่เราสามารถทำได้
นะผมจะลองผมจะไปลงไปซื้อไอติมข้างล่างเดี๋ยวจะขึ้นมาซื้อไอติมต่อเราจะขึ้นมาคืนไป ไอติมมันอยู่ชั้นจีเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแบบ เชื่อมันจริงนะ ผมจะลองขึ้นลงแล้วอ่ะ คือถ้าถ้าผมขึ้นลงตรงเนี้ย อ่ารอแบบเออขึ้นคือ รถบัสแอร์บูรพา เสิร์ช what the เดี๋ยว รถบัส โอ้ นะครับ มา แล้วเดี๋ยวไป วนมาฮะ เดี๋ยวจะลองจะซื้อไอติมอันนี้เดี๋ยวไปนี่ มันวนผิดด้าน <laughs> จะซื้อไอติมไม่ได้กิน เดี๋ยวหนึ่งวนผิดด้าน เราจะซื้อไอติมเพื่อนี้นะ แบบ <laughs> คือเฉยเลย อ๋อใช่ไปเลยวนผิดด้าน ใช่ โอ้ย นี่ เลย ครับ
อันนี้นะครับ
นะครับ
ครับอันนี้
ครับครับ
อันนี้มันจะเป็นโคนขนาด
ตัวรายการ signature ค่ะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งจะเป็น
แล้วร้อยเก้า
ครับ
ตัวรายการเลือกไอศกรีมเองแล้วก็เลือกท็อปปิ้งเอง
ตักไซส์เล็กใช่ไหม
ครับ
ใช่
เอาเป็น
เป็นติ่มน้อยกับไซส์เป็นโคน แต่ก็ไม่ได้เล็กขนาดไอติมประมาณนั้น
เอาเป็น ขนาดเอาเป็นขนาดเล็กเอ่อเป็นโคนครับร้อยยี่สิบสี่บาท
ค่ะใส่โคนนะคะ
ครับเอาเป็น ชีสเค้กครับ
ท็อปปิ้งฟรีหนึ่งอย่างค่ะ
เอาเป็น white chocolate chip ครับ
ให้ผสมกับไอศครีมเลยไหมคะหรือไว้ด้านบนไอศครีม
ผผสมเลยครับผสมเลยครับ เอาหมด เอาครับ
เดี๋ยวลูกค้าด้านนี้เลย
ลูกค้าชำระชำระเงินด้านนี้
ครับ
จะมีชีส ท็อปปิ้งลูกค้ามีอะไรชีสเค้กแครกเกอร์ ว่าจะเลือก
ลูกค้าสะสม
เป็นชีสเค้กใส่ช็อกชิปนะครับ
The One Card ไหมคะ
ไม่ครับ
ได้ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท
ครับไม่ครับ อืม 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 ให้คิดติมหมดแล้วหนึ่งเดี๋ยวถ่ายต่อแป๊บนึง โอ้โหแล้วพอ ผมวัน ว้าว <laughs> วนกลับมาเจออีกรอบหนึ่งได้ไงก็ไม่รู้
ทำไมมันอยู่ตรงเนี้ยถ่ายจากมุมถ่ายลงไปด้านล่างเหรอ
ใช่ ใช่ insert <laughs> อีกแล้วเดิม ครับ อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวทำ ไป Krispy Kreme ต่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป Krispy Kreme ต่อ ไม่รู้จะได้ปะวะ โทษที เหมาะแล้ว เราก็จะลงไปชั้นใต้ดินเราจะไม่ลงทางนี้อีกแล้วครับมันผมเสียห้าร้อยแล้วผมจะไม่เสียพันหนึ่งนะครับ วนไปหนึ่งที ครับ ไปไป เนี่ยอันนี้อะไรครับ โอ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยวก็ไม่ลองกินนะครับ เดี๋ยวขอไปสั่ง Krispy Kreme เดี๋ยวค่อยเอาเมนูมาโชว์นะครับคุณผู้ชม ขึ้นขึ้นลง ลง ดี ไม่ใช่พิซซ่าอันนี้อันนี้ได้ได้เป็น Krispy Kreme กับฮัจิบัง
อ๋ออุ้ยฮาจิบังสั่งกลับบ้านได้ด้วยเหรอ
ได้ได้สิ
ฮาจิบังสั่งกลับบ้านได้ด้วยเพิ่งรู้เพิ่งรู้เหรอ
มันได้ตั้งนานแล้วนะ
ดีดีจะกลับรถยัง
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วตอนเนี้ย
ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้เก้าอยู่เลย
อ่ะ โอ้ยครึ่งชั่วโมง
ที่พี่คิมคือตรงไหนอ่ะ
ตรงเนี้ยเลยตรงตรงด้านขวาเนี่ย
ไปก่อน
เออ พี่ผม กุ้ยช่ายขาย นะครับ เดี๋ยว ดูว่าอันนี้อันนี้ อันนี้คือ นั่นแหละนะครับ ที่เราอยู่ก็คือ หอไอเฟล ไอเฟล นี่นะ โนเทิร์ฟ ไอ ดี เอส อันนี้คือ ที่เข้า เนี่ยอันนี้คือถ่ายก็ที่ถ่ายคือ
ยังกลุ่มที่สองจากคู่ที่สอง มั่นคงกับการรับราชการดีกว่าอันตรายจากการ เราก็ไปพูดเรื่อง
แล้วเราก็จะกลับ
แยกแยะความสามารถ เรา ปล่อยก่อนตกใจไปด้วยเลยค่ะ ลืมเลยค่ะ อ่า เราจะต้องพูดถึงความสำราญในการทำงานเอกชน
อันนี้คือโอเค
ถ้าเราบอกว่าเอกชนถูกปลดออกเยอะคุณก็ต้องโยงให้ได้ว่าแล้วมันเกี่ยวกับความสำราญยังไงตอนนี้คือปัญหาคือเรากำลังพูดว่าอะไรดีกว่าอะไรนะคะเหมือนประเด็นเราถูกเบี่ยงไปจากโจทย์ที่ควรจะได้คือมั่นคงกับการรับราชการต้องพูดถึงความมั่นคงและความสุขในการทำงานเอกชนถ้าจะพูดถึงการโดนไล่ออกปลดออกหรือใดๆก็ต้องโยงให้ได้ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความสุข คือทำงานมีความสุขก็ถูกปลดออกได้แต่
เดี๋ยวผมอาจจะพักกล้องนี้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผม จะนั่นก่อนผมจะเอา เดี๋ยวมานี้ผมไม่มือละเดี๋ยวผมเอา ไปถ่ายตอนผมกลับไปแล้วแต่ถ้าไม่ถ่ายก็คลิปก็จะจบแค่ตรงนี้เลย ครับบ๊ายบายนะครับ ก่อนเราล่วงหน้าเลย ฮะ
นี่คือซื้อชีสที่กิโลเท่าไหร่
อ่าร้อยห้า
ร้อยห้าโอเคได้กี่ชิ้นอ่ะ
สามชิ้น
โอเค
สามสามชิ้นใช่ครับไม่ใช่ ผมบ้าแล้วเลย อืม อันนี้ก็มี Krispy Kreme กับฮัจิบังมีสองอย่าง
ชีส
อืม โอ้ย ยงไปเลยเลย รอ หรือก็คือ ตอนนี้ประเด็นคือตอนนี้มันอะไรรู้ไหมตอนนี้มันสี่โมงสามสองค่ะนี่ประเด็น
แปดนาทีเหรอ
ใช่
แล้วสี่สิบก็จริงแต่ว่ารถออก สี่โมงสี่
ใช่แปดทีสี่โมงสี่สิบ ลบนะ หมด อันนี้รสอะไร อัสสัมชัญยัว
อันนี้ไม่น่าอันนี้น่า
What the heck ไปแล้วไม่ นี่ไปแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้ นะ บอลหมดแล้ว ห้างปิดสามทุ่มนะครับวันนี้มา เปิดสิบโมงถึงสามทุ่ม
โอ้ยเมียมเต็มไปแล้ววันนี้นะ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มอันนี้อันนี้ขายไปเลย
เขานัดกี่โมงเขานัดกี่โมง
สี่โมงสี่สิบนะ
แล้วทำไม
ยังไม่ออกมา
น้อยมากไม่น่าออกมาเลย
เลยนะเอาของเก็บก่อนถ้างั้น ถ่ายให้มันเต็มเลย อ๋อ เดี๋ยว ไม่เลย สี่โมงสี่สิบ ได้เลย โอ้โห โอ้โห วัด โอเค ตรงนี้ของผม แล้วผมวางไว้เลย ไม่ต้องกลัวบูด ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ว้าตั้งนาน ไม่ไม่มาสักที โอ้โห โอ้ยแย่ลงตา รอแก ที่เหลือไม่รั่วเลยฮะ มีดมันรั่ว ตายก็มาสักทีโถ โอ้ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนถึงอยุธยาเดี๋ยวเลย ไอ้นี่รู้ ถึง บัลลังก์ ของเรา สักทีทำไมตรงนั้นมันเป็นกมอตลอดที่มันมา มาห้างเทอร์มินอล อ่ะ อัน นี่ ใบประกาศอะไรไม่รู้ เดี๋ยวปิดตรงนี้แล้วกันนะ
จังหวะเกียรติประวัติพาเถิดนามพิมายไพบูลย์ เยี่ยมด้วยจิตใจ สาใจอารีเกื้อกูล ที่สุดเพียบพูนเปียบอุดมแห่งคุณธรรม อันปาสาดินที่มากันที่เคารพบูชา ของเราทั่วหน้าเพื่อนๆถ่ายรูปข้างก่อน
วายลงไป ลงไป มึงลงเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็กลับมาจนถึงอยุธยาอีกครั้ง อันนี้ไม่ใช่พุทธถ่ายตอนเวลานะนี่คือ หายไปแล้วกลับมาแล้ว นะ เรื่องพุทธที่หายไปแล้วกลับมาแล้วแต่ตอนเนี้ย ขออย่างเดียวนะ บ้านครับจะหาว่าแล้ว ขอจบตรงนี้เลย นะ
ยังไปถ่ายรูปก่อนนะ
เดี๋ยวไปรอหน้าป้ายโรงเรียนนะ
เอาเร็วเร็วเร็ว จบก่อนศึกษาอย่างเลยมือติดเลยมือติดเลยไม่เห็นเราเลย